โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกิจกรรมกันนะครับ ก็ปลุกมังกรพลังทับแสงเนาะ เออ ก็อย่าลืมเนาะ จะได้รับ skin ของวอลคาร์ดกัน <laughs> โอเค พัฒนาร่าง สนามรบใหม่ อ่า <laughs> ก็เท่ขึ้นนะ <laughs> โอเค โอ้ พบกัน ยี่สิบเจ็ด กันยา ยี่สิบเจ็ด กันยาวันอะไร วันจันทร์เนาะ <laughs> แสดงว่าวันจันทร์ก็จะมีสนามใหม่แล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าอื่นมีอะไรกันบ้างนะ อืม โอเค โอเค อันนี้ก็ของคิวเลนเนาะ อืม เอาอะไรดีอะ จังหวะแห่งความสุข <laughs> เอาไปต่อ อืม โค้งสุดท้ายเล่นโหมดจะอันดับรับฮีโร่ถาวร อ๋อ รอ เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูอื่นกัน มีไหม ไม่มีอะดูตรงร้านค้าสิ ไม่มีเลย หรอ เออ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูตรง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ร้านค้า โอ้ย มันหลุดแบบ เดี๋ยวนะ ร้านค้าพเนจรแล้วอะไรสักอย่าง เฮ้ยเฮ้ย ผิดด้านโอ้เดี๋ยวอีกสงสัยน่าจะอีกด้านหนึ่ง คือ อ๋อนี่ไง เอาเลยเลยเลย เนี่ย ร้านค้าพเนจร skin ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง สามสิบเก้า ไหนดูซิ โอ้ย skin เยอะจริงด้วย โอ้ โอ้ มี skin เยอะมากเลยอ่ะ ต้อง สิบสอง เนาะ เยอะอยู่นะสำหรับกิจกรรมนี้ก็น่าสนใจนะ skin ได้ skin แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูเป็นกิจกรรมที่คุ้มค่าสำหรับคนตามหา skin นี่ไง ร้านค้าพเนจร อ้าว โทษโทษโทษ อะไร นี่ ร้านค้าพเนจร skin ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตี skin ถาวรทุกครั้ง หากมีครบแล้วจะได้รับเป็นเพชรแทนเนาะ ครั้งแรกเพียง สามสิบเก้า คูปองเท่านั้น คลิกเลยระยะเวลากิจกรรมก็คือ สิบเก้า กันยาจนถึง ยี่สิบสี่ กันยานี้นะ ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้กิจกรรมนี้ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่า จริงเหมือนเขาจะโปรโมทหลักๆคือ skin ของวูคองกับไวโอเลตเนาะ ก็มีทั้งหมด สิบสอง skin เนาะ ใครสนใจก็มาเล่นกันได้ เดี๋ยวมาดูตรงอัตราการออก ไม่ใช่อัตราการออกดูพวกราคาด้วย โอเค ร้านค้าพเนจร สิบเก้า กันยาถึง ยี่สิบสี่ กันยานี้นะ ราคาก็มี สามเก้า สามเก้า สี่เก้า เก้าเก้า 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 หนึ่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สองสี่เก้า สามสี่เก้า แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ ก็คือจะได้ skin แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ หากได้ skin ครอบครองแล้วจะได้เป็นเพชรแทน อืม แต่ถ้าไม่ได้เพชรก็โอเคนะ <laughs> เอาเป็น skin ที่ยังไม่มีจะโอเคมาก แต่ส่วนใหญ่เราก็ดูยังไม่ค่อยมี skin เท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าใครคิดจะเหมากระดานก็อยู่ที่ หนึ่ พันเก้าร้อยหกสิบแปด คูปองเนาะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่สักประมาณ สองพัน คูปองก็ค่อนข้างสูงนะ ใครสนใจก็เล่นกันได้นะ เราว่ามันก็ถ้ายังไม่มี skin เลยก็น่าจะคุ้มค่าเลยนะ เพราะว่าอย่างต่ำๆ skin ถูกสุดมันอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ คูปองเนาะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเนาะว่ามี skin ของฮีโร่ตัวไหนบ้าง ไป
I am my own master.
Death lurks behind every corner.
Only strong survive.
Real heroes eat three square meals a day.
I will see my destiny to the end.
I run on hammer time.
You seek my power.
I am the earth.
Look upon my might and despair.
You miss every shot you don't take. Hey, hey, wanna see my magic staff? How about my pet cloud?
Watch where you're pointing that.
โอเคครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่า เอาตัวที่ไม่ซ้ำ ขอตัวที่ไม่ซ้ำพอ <laughs> โอ
Death
้
lurks behind every corner.
ก็โอเคนะสำหรับนี้นะ อือฮึอ่าฮะ รู้สึกจะมีตัวละครอยู่ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราเรามารีวิวไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย
I uphold the Pandharma.
โอ้ย <laughs> ซุก้า เฮ้ย ก็เท่นะ <laughs> แต่ไม่มีตัวละครอีก <laughs> ไปต่อ อืม
Age is but a number.
เฮล อืม ก็สวยนะสำหรับสกินนี้ก็โอเคอยู่นะ ในราคาก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้น สุดท้ายละ จะได้ข้างบนอีกไหม อยากได้ข้างล่าง อยากได้ซ้ายขวาบ้างอะ <laughs> เหมือนเหมาข้างบนเลย <laughs> ไม่ได้เหมาดีก็เรียกว่าอะไรนะ ได้แต่ข้างบนน่ะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปรีวิวสอง skin ไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ อือฮึเดี๋ยวไปดูกัน โอเค เดี๋ยวดูเริ่มจากท่า warp ก็ดูน่าจะปกติไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ชุดก็ถือค่อนข้างโอเคเลยนะ เราว่าก็เท่อยู่ เดี๋ยวไปดูกับ skill ก่อน ฮึบ ฮึบ อ๋อ skill ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ skill น่าจะปกติ แต่ก็เท่อยู่นะ เออ แต่รู้สึกว่ามันเข้ากับ skill อยู่นะ ถ้า skill พอชุดนี้มันออกม่วงๆแล้ว skill ออกม่วงๆอ่ะ โอ้ยโอ้ยเอาใหม่ อืม ชุบ ชุบ นี่ ก็โอเคแหละสำหรับตัวละครเนาะ เฮ้ย ทันไหม ไม่ทัน <laughs> โอเค สำหรับตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งกัน โอเค ต่อไปก็เป็นตัวของแกร็กเนาะ ก็เป็นออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยเนาะ ก็โอเคแหละสำหรับชุดเนาะ แต่ก็ skill หรือท่าอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะ อือฮึก็โอเคอยู่แหละ นะ เดี๋ยวลองมาใช้ skill กับตัวละคร เดี๋ยว <laughs> มันก็ดูเท่ดีนะ <laughs> โอเคโอเคเนี่ยลองดู ขอดูท่า warp หน่อย ก็เรียบเรียบไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเลย โอเค นะ เดี๋ยวไปลองใช้กับฮีโร่ดู ปึ๊บ อีกอ่ะ ก็โอเคนะ สำหรับ skin นี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ได้ตัวละครตัวไหนก็บอกกันได้นะ หรือเพื่อนๆคิดว่าตัวละครอันไหนคุ้มก็บอกได้เด้อ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกดกดกระดิ่งด้วยก็ได้ครับ จะได้เป็นกำลังใจคนทำคลิป สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ
You have defeated an enemy!